ถ้ามัวแต่ไม่กล้า ก็ก้มหน้าอยู่กับความกลัวไปตลอดชีวิต ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีหนูตัวน้อยตัวหนึ่ง ใช้ชีวิตอยู่ในรูใต้ต้นไม้ใหญ่ ทุกวันมันจะออกมาหาอาหารอย่างระมัดระวัง หูเล็กๆของมันตั้งชัน เพื่อฟังเสียงรอบด้านตลอดเวลา เพราะหัวใจของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทุกครั้งที่แมวเดินผ่าน หนูตัวน้อยถึงกับตัวสั่น หัวใจเต้นแรงเหมือนกลอง มันรีบวิ่งกลับเข้ารูทันที หายเข้าไปในเงามืด ราวกับโลกทั้งใบจะพังลงมา หากแมวนั้นหันมาเห็นมัน เทวดาที่เฝ้ามองอยู่บนฟากฟ้า เห็นเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็เกิดความสงสาร จึงลงมาหาหนู แล้วพูดว่า เจ้าหนูน้อย เจ้ากลัวแมวใช่ไหม งั้นเราจะเสกให้เจ้ากลายเป็นแมว เพื่อจะได้ไม่ต้องหวาดกลัวอีกต่อไป ทันใดนั้น เทวดาก็เสกให้หนูตัวน้อยกลายร่างเป็นแมว ขนสวยงาม ดวงตาคม และก้าวเดินอย่างสง่างาม มันรู้สึกตื่นเต้นกับร่างใหม่ ราวกับไม่ต้องหวาดกลัวสิ่งใดอีกต่อไป แต่ไม่นานนัก ในขณะที่มันกำลังเดินผ่านหมู่บ้าน เสียงเห่าของสุนัขก็ดังขึ้น ทำให้แมวตัวนี้สะดุ้งสุดตัว ขนฟู หางชี้แข็งทื่อ หัวใจเต้นแรง จนมันรู้สึกว่าการเป็นแมวกลับน่ากลัวกว่าตอนเป็นหนูเสียอีก เทวดาเห็นดังนั้น จึงเสกให้มันกลายเป็นสุนัข ขนหนา ร่างกำยำ แข็งแรง คราวนี้มันคิดว่าคงไม่มีสิ่งใดทำอันตรายได้แล้ว แต่เมื่อมันก้าวเข้าไปในป่าลึก เสียงคำรามก้องกังวานของเสือผู้ดุร้ายก็ดังขึ้นมา สุนัขตัวนั้นสะดุ้งสุดตัว ขนลุกซู่ หางจุกก้น แล้วรีบวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว และก็ได้รู้ว่าความกลัวของมันยังคงไม่สิ้นสุด เทวดาจึงเสกให้มันกลายเป็นเสือ ร่างใหญ่สง่างาม ทรงพลัง และน่าเกรงขามที่สุดในป่า ทุกย่างก้าวของมันทำให้สัตว์ทั้งหลายต่างพากันหลบหนีด้วยความหวาดหวั่น แต่ถึงกระนั้นหัวใจของมันก็ยังไม่อาจเป็นสุข เพราะลึกๆข้างในมันยังคงหวาดกลัวต่อนายพรานที่เดินแบกปืนและธนูเข้ามาในป่า เสียงฝีเท้าหนักแน่นของมนุษย์ และแสงแวววาวของหอกคมกริบ ทำให้แม้แต่เสือร่างยักษ์ ผู้ทรงอำนาจ ก็ยังสั่นสะท้านด้วยความกลัว สุดท้าย เทวดาจึงเสกให้มันกลับกลายเป็นหนูตัวเล็กดังเดิม เพราะไม่ว่าข้าจะเปลี่ยนให้เจ้าเป็นสิ่งใด ก็ไร้ประโยชน์ เพราะสิ่งที่เจ้าขาด ไม่ใช่พละกำลัง หรือรูปร่างใหญ่โต แต่คือความกล้าหาญในหัวใจของเจ้าเอง หากแม้ข้าจะเสกให้เจ้าเป็นเสือผู้ยิ่งใหญ่ แต่ใจเจ้ายังคงเป็นเพียงหนูตัวเล็ก เจ้าก็จะมีชีวิตอยู่ได้เพียงด้วยการก้มหน้า อยู่กับความกลัวไปตลอดกาล เช่นเดียวกับชีวิตของเรา หากมัวแต่หาข้ออ้าง ไม่กล้าลงมือ ไม่กล้าเผชิญหน้า ความสำเร็จก็จะไม่มีวันมาถึง เพราะสิ่งที่เราขาดไม่ใช่โอกาส แต่คือความกล้าหาญที่จะก้าวเข้าไปข้างหน้าต่างหาก